เฮ้ยหยุดนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน อะไรกันวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย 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 หรือว่า มันจะเป็นภาษาอันนี้อ่ะ อย่าบอกนะว่าที่ผู้หญิงคนเมื่อกี้พูดอ่ะ มันจะเป็นเรื่องจริงอ่ะ
สากเนี่ย คุณอย่าทิ้งมันนะคะ เพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ
ไม่ของไม่ขายมาแล้วลูกค้าไม่มีสักคนเลยอุตส่าห์ลงทุนเปิดร้านมาเป็นปีเป็นชาติแล้วเนี่ย เฮ้ยจนเงินเก็บหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต้องอดตายแน่ๆเลย ไหนบอกว่าเป็นคนดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองไงฮะถ้าเป็นแบบนี้จะไม่ถวายน้ำแดงแล้วเว้ย เฮ้ย ทำมาเป็นฟ้าร้องขู่คิดว่าฉันจะกลัวเหรอวะตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับความจนอีกแล้วเว้ย เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย อะไรมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้วะ ออกไปออกไปอยากขยง
อยากขยงจะไปไหนก็ไปไป ฉันขอเศษตังค์ซื้อข้าวหน่อยนะจ๊ะ ถ้าฉันได้ฉันจะรีบไปเลยจ้ะ
ไม่ให้ขยะแขยงจะไปไหนก็ไปไปไป คุณคะฉันขอโทษด้วยนะคะ นี่เธอไปกับฉันดีกว่าปะ มานี่คุณเดี๋ยวฉันเนี่ยเอาข้าวเหนียวกับไก่ย่างให้คุณกินนะ วางไว้นี่แหละ โอ้ย ค่ะ รอแป๊บนะคะ นี่ค่ะรับไปสิคะ
คุณให้ฉันฟรีๆแบบนี้ไม่กลัวขาดทุนเหรอคะ
โอ้ย ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ ปกติก็ขาดทุนอยู่แล้วขายไม่ได้อยู่แล้วเอามาช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเนี่ยมีประโยชน์กว่าเยอะค่ะ
ของฟรีไม่มีในโลกหรอกนะคะ
คะ
สากเนี่ย คุณอย่าทิ้งมันนะคะ เพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ
เออ อะไรของคุณเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้วอะ
แต่ว่าคุณต้องสัญญากับฉันก่อนนะคะ ว่าคุณเนี่ยจะคิดดี พูดดี ทำดีเท่านั้นค่ะ สัญญากับฉันสิคะ
ค่ะ ฉันสัญญาค่ะ
ขอให้คุณเนี่ยโชคดีกับชีวิตใหม่นะคะ
ค่ะ อะไรของเขาวะ เฮ้ย แล้วฉันจะทำยังไงกับผู้หญิงคนนี้ดีอะโอ๊ย ฉันไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นฆาตกรหรอกนะ แต่ว่าเธอเดินซวยมาขโมยกระเป๋าตังค์ฉันเองอะเธอก็เลยโดนลูกหลงไปอะ โอ๊ยทำไงดีวะ โอ๊ย ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะอโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ นะ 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 ฉันขอโทษนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
ฉันจำอะไรไม่เห็นได้เลย เฮ้ย
โอ๊ย เฮ้ย ไหน ลองดูสิ เริ่มจากมะนาวก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย เป็นทองจริงด้วยอ่ะ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้น ลองมะเขือเทศต่อก็แล้วกัน เฮ้ย เป็นทองจริงด้วยอ่ะ เฮ้ย หนึ่ง สอง สามชึบ เฮ้ย เฮ้ย เป็นทองหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย สากนี่เสกทองได้อ่ะ โห เฮ้ย
สากเสกทองได้เหรอวะ
ข้าวเหนียวหมูทอดแจกฟรีค่ะเชิญหยิบได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะข้าวเหนียวหมูทอดแจกฟรีจ้าเชิญจ้าแจกฟรีนะคะหยิบได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะแจกฟรีนะคะ3ห่อพอไหมคะอ๋อได้เลยค่ะค่ะ ข้าวเหนียวหมูทอดไหมจ้าแจกฟรีจ้าข้าวเหนียวหมูทอดจ้า รับข้าวเหนียวหมูทอดไหมจ้าแจกฟรีจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ คือผมจะได้อย่างอื่นมากกว่า
<laughs> คุณหมายถึงอะไรเหรอคะ
อ๋อไม่มีเลยหรอกครับผมก็พูดไปงั้นแหละแล้วนี่คุณคิดไงล่ะครับถึงมาเปิดโรงทานแจกอาหารคนอื่นแบบนี้
อ๋อพอดีว่าฉันได้โชคใหญ่มาค่ะก็เลยอยากทำบุญช่วยเหลือคนอื่นบ้างอะค่ะ
อ๋อโชคอะไรเหรอครับช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็แค่ถูกลอตเตอรี่แค่นั้นเองว่าแต่คุณจะรับข้าวเหนียวไหมคะเดี๋ยวฉันหยิบให้
เอองั้นผมขอสองห่อแล้วกันครับใส่ถุงด้วยนะ
ได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ เฮ้ยเฮ้ยคุณเอามาคุณฉันบอกให้เอามาไง
เอ้ยมีของดีกันแบ่งกันใช้บ้างดิวะ
เฮ้ยไม่ได้คุณเอาสากของฉันคืนมาเอาสากของฉันคืนมานะ
ฉันรู้นะเว้ยว่าสากอันนี้มันเสกทองได้อะ
นี่แกเห็นเหรอ
เออดิวะแกได้ไปเยอะแล้วแบ่งฉันบ้างดิวะ
ไม่ได้คนนิสัยไม่ดีอย่างแกอะเอาสากนี้ไปไม่ได้มันไม่เหมาะกับแกอะ
มันจะไม่ได้ผมบอกให้ปล่อยนะ คราวนี้นะ แกจะรวยหรือว่าไอ้เบ๊ คราวนี้นะ ฉันจะเสกให้ของในบ้านฉันกลายเป็นทองให้หมดเลยเว้ย <laughs> เริ่มจากอะไรก่อนดีวะ เอ๊ะ <laughs> มานี่เลย <laughs> เริ่มจากแจกันใบนี้ก่อนเลยกันละกัน <laughs> สากวิเศษจ๋า จงเสกแจกันใบนี้ให้กลายเป็นทองณบัดนาว เฮ้ย เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ย รู้ว่ามันจะมีอะไรผิดพลาดวะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไรดีวะ กรอบรูปแล้วกัน เฮ้ย ทำไมมันไม่เป็นทองวะ เฮ้ยอะไรดีวะเนี่ย จอคอมแล้วกัน สาธุ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยกลายเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ยทำไงดีวะเนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ย เฮ้ย
สากนั่นน่ะมันไม่คู่ควรกับแกหรอก
นี่แกเป็นใครวะเข้ามาในห้องฉันได้ไงฮะ
ฉันเป็นใครไม่สำคัญเท่ากับว่าแกเป็นใคร
ก็พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
สากเนี่ยจะเสกทองได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในมือคนที่มีศีลธรรมคนไม่ดีอย่างแกต่อให้ขโมยมาได้ก็เสกทองไม่ได้อยู่ดี เพราะจิตใจแกมันมีแต่ความอิจฉามีแต่ความโลภไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
นี่แกเป็นใคร กล้าดียังไงมาสั่งสอนฉันเนี่ย ถ้าเย็นแม่ค้าส้มตำนั้นมันเสกทองได้เนี่ยทำไมฉันจะเสกทองไม่ได้วะ
ก็เพราะว่าแม่ค้าคนนั้นน่ะเขาคู่ควรไงล่ะ
ไม่จริง แกคิดว่าในโลกนี้เนี่ยมีแค่เย้แม่ค้าส้มตำเท่านั้นแหละที่คู่ควรอ่ะ
ถ้าไม่ใช่แล้วใครอีกล่ะที่คู่ควร
ก็ฉันนี่ไง เวรแล้วกู
ของฟรีไม่มีในโลกหรอกนะถ้าอยากได้สิ่งดีๆก็ต้องทำดีแลก
โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เอ้า คุณมาอยู่นี่ได้ยังไง แล้วทำไมสากถึงไปอยู่กับคุณน่ะ ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาขโมยสากของฉันไปไม่ใช่เหรอคุณ
คุณไม่ต้องรู้หรอกค่ะ ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาได้รับผลจากการกระทำของตัวเองแล้ว อ่ะสากของคุณเอาไปสิคะ มัวคิดอะไรอยู่เอาไปสิ
ฉันไม่ต้องการสากนี้แล้วล่ะค่ะ
หมายความว่าไงอะคะ
ก็ฉันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้ว สิ่งที่ฉันมีอยู่เนี่ยมันก็มากพอแล้วค่ะ
มีของวิเศษอยู่ในมือที่สามารถเสกทุกอย่างให้เป็นทองได้แบบไม่อั้นแต่คุณกลับปฏิเสธมาเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ความโลภเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะคะ ฉันไม่อยากกลายเป็นคนแบบนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทองที่ฉันมีอยู่เนี่ย ฉันก็สามารถเอาไปขาย แล้วก็ไปเช่าที่ แล้วก็เปิดร้านที่ดีกว่านี้ได้ ฉันว่าเราทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเองเนี่ยยั่งยืนที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแล้วค่ะ
ถ้าโลกนี้มีคนดีๆแบบคุณเยอะๆเนี่ยก็คงจะดีนะคะ ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่ต้องเข็นฆ่าทำร้ายเอาเปรียบกันแบบทุกวันนี้ ฉันขอให้คุณรักษาความดีอันนี้เอาไว้นะคะ แล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ลาก่อนนะคะ
ค่ะ เออ คุณคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันจะให้เงินคุณกับข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ อ้าว หายไปไหนแล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวถ้าคงหิวเนี่ย ก็คงกลับมาเอาเองแหละ ข้าวเหนียวไหมจ้าข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูทอดแจกฟรีเลยจ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้งแจกฟรีนะคะเชิญเลยจ้า